เดี๋ยว
เอา เอวาบ่เว้ากับเอลิสบ่เป็นหยังเอวาคือบ่เว้ากับเอลิส
อืมอืม
ฮะ
ป้าจะ
เอวาเป็นหยังเอวาเครียดให้เอลิสหวา เอลิสบ่เล่นนำเอวาไว้เนาะ
ฮัลโหล
แม่นบ่
No.
เป็นหยังเอลิสคือบ่เล่นนำเอวาซั้นเอวาก็เครียดแล้ว
ดีโตโต
โอ้เอวาเฟโดโดเอวานอนหลับเอวาก็เลยบ่เว้านำเอลิส
ตุงน้ำ
พิงกี้เด้ซั้น
ตุกลับ
นอนหลับพิงกี้เด้
ลาปะ
พิงกี้นอนพิงกี้ก็นอนหลับ
ลาปะ
บ่หลับ
ลาปะ
บ่หลับติพิงกี้
โตโต
ไปนอนนำกันซั้นพิงกี้
ดี
พิงกี้กับเอวา
ดีดีว่า
เอวา
มี
จุบน้องเนาะ จุบน้องดู
โตนะ
เอลิสจุบน้องพิงกี้ติ เอวาเดซันบ่บ่กอดเอวาหวาเอวาก็สิเครียดแล้ว
โตโต
ฮะ เอวาก็สิเครียดให้เอลิสแล้วเอลิสบ่บ่หอมแก้ม จุ๊บจุ๊บ จุ๊บแก้มน้องหน่อยเร็ว เพื่อนนะ ว่าให้จุ๊บแก้มก็จุ๊บ นี่มามาโคกะมามาเบิ่งอยู่ มามาเบิ่งอยู่ เอาคือกอดแต่พิงกี้บ่กอดเอวานำหวา
โตโต
กอดเอาน้องเอวาด้วย ทำไมกอดแต่น้องพิงกี้ล่ะ ไม่ต้องชม อ๋อกอดน้ำกันกอดกอดโอ้ป๊าด เอลิสมีน้องสองคนพู้นนะ ป๊าดเอื้อยเอลิสคือสิเลี้ยงไหววะ น้องอย่าดื้อเด้อ เอ้ย เอ้าตื่นแล้ววะ ป๊าป๊าเฟดูบุย ป๊าป๊าเสียงดังบะ
ก็ไป
โอ้ยป๊าป๊าเสียงดังเว้ย น้องก็เลยสิตื่นติเอื้อยตื่นจ้อย กอดกอดกอดเอาน้องแน่เอารองเท้าน้องไม่หายไปไหนข้างหนึ่งน่ะ ฮะ รองเท้าเอวาหายไปไหนข้างหนึ่งน่ะ ไหนเอาปากมาให้ดูหน่อยสิ เอาปากพี่เอลิสมาให้ดูหน่อย พี่เอลิสตกบันไดนะคะ <laughs> ตกบันไดมองนี่แหละ ตีลังกาลงสอง สองรอบขาสี่ขึ้นฟ้า เลือดสะออก ปากแตก หายงี้ข้าวหนึ่ง แล้วก็เศร้า คนดื้อเว้ย คนดื้อให้ข้าวเดียวก็เศร้า หาแนวมาห่มให้น้อง เอาผ้ามาห่มให้น้องติ เอาห่มผ้าให้น้องน้องหนาว มีการทำได้เฮา ว่าบ่ให้เฮาเว้า เอาห่มผ้าให้น้องดีๆ น้องก็หนาวสิ พี่เอลิสก็ขึ้นไปนอนด้วยพี่เอลิสน่ะ ดูดูพี่เอลิสขึ้นไปนอนด้วยไป ขึ้นไปนอนกับน้องด้วยไป จ้ะ ไป น้องก็อยากให้พี่นอนด้วย กะลากะลากอดกอดกอด เพ่เพ่ กะลาสมูเฟโดโด โอ้ยนอนน้ำกัน หลับตาด้วยสิ นอนโกนจังใดก่อเอลิส ฮะ เฮ็ดจังใดก่อนนอนโกนนะ กอดน้อง เราไม่นอนกอด ตัวมินยองเป็นตาสร้างแต่ว่าการนอนกอดน้องบนผมเยียตา แฝด แฝดเอื้อยน้องสามบ่ น้องเอลิสจะไปนอนแล้วเหรอ
Oh no,
มันจะเอานมให้น้องกินเหรอ คนมีการจะเอานมให้น้องกิน ให้น้องบ่ บีบีไหน ไหนให้มาม่าดูหน่อย เอาบีบีให้น้องกินยังไง เอานมให้น้องกินยังไง อ๋อแบบนั้นเหรอ เอาเอวาด้วย เอา
Et celui-là, il est pour qui? Pour Elise.
เอลิส เอลิสจะให้เอวา เอาอ้ามีอีก มีอีกคนนึงมาเบบีป้าคือมีน้องหลายแท้ อันนี้คือมีน้องหลายคนแท้
Mm.
Allez, tu viens dire un bonne nuit à maman?
<laughs> มีการเป่าขี้โพน้องอีก
Tu viens faire un bisou. Tu viens faire un bisou à maman pour aller faire dodo?
ไหว
Bisous maman, mais? Encore?
จุ๊บกัน
Encore?
เนี่ย ข้างนี้ด้วย
Maman fait, maman fait.
ข้างนี้ ด้วย
L'autre côté?
มามาหอมแก้มเอลิสหน่อยไหนดูปากหน่อยสิมึงปากมึงปากน้องแตก ปากเอยแตก
Mm.
ปากโปลกปกอืมปก ปากโปลกปกเหรอเหรอปากโปลกปกมืออื่นก็เศร้าเนาะโอเคกอดกอดกอดกันละกันละป๊าป๊าจะไปเออนี่จะไปนอนกับป๊าป๊านะคะ วันนี้วันนี้ป๊าป๊าหยุดงาน น้องก็เลยว่าอยากไปนอนกับป๊าป๊าของเล่นยังไม่เก็บเลยนะคะ เดี๋ยวมาม่าจัดการเก็บก่อนนอน
Allez, on laisse tout le monde là.
ลูกสาว อยากนอนกับป๊าป๊า
On laisse tout le monde là.
อยากให้ป๊าป๊าพาไปนอน
On fait bye bye. <laughs>
บนนั้นนุยเอลิส
Tu dis bonne nuit.
นอนหลับฝันดีจ้า
Bonne nuit maman. Bonne nuit maman. Bonne nuit maman.
วันนั้น
Non mais ils vont rester là, ils vont faire dodo ici.
นอนหลับฝันดีจ้า
Oui bébé, ils vont faire dodo ici et là.
Non,
Si.
ici.
Oui, regarde. Tiens, on les met tous ici là.
ยังห่วงน้องเพิ่นอยู่
Allez. Un,
สิเอาน้องลงไปนอนนำ
deux,
แต่ปานนั้นก็บ่มีฮอดหม้องสินอนแล้วที่นอนเอลิส
trois. <laughs> Pas trois. Pas trois.
ตุ๊กตาเต็มอยู่
Allez, papa, il couvre.
ตุ๊กตาหมาตุ๊กตาหมี
Papa, il les couvre. Tiens. Allez, voilà. Ça y est, ils font dodo.
ยังสิมาเอาน้องลงไปนอนอีก
Mmh. Ah oui, toi, tu vas aller faire dodo en bas. Dans le, dans le lit, Élise.
จ้ะบ๊ายบาย
Ciao, bye bye. Bonne nuit.
เหมือนน้าหน่อย
Bye bye, papa.
โอ้
Oui. <laughs>
บายบายเอี่ยมออกเลยบายบายจ้า
Allez.
หลังจากที่ป๊าป๊ากับน้องเอลิสลงไปนอน มามากะไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดใส่ชุดนอนแล้วก็มาเก็บของเล่น ปกติทุกมื้ออีแม่ก็จะเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้า ทำความสะอาดเก็บของเล่นน้องเข้าที่เข้าทาง หลังจากที่เอาน้องเอลิสลงไปนอน น้องเอลิสนอนหลับ แม่ก็จะขึ้นมาเทิงเรือนแล้วก็มาเก็บกวาดทำความสะอาด เก็บของเล่นน้องเข้าเมี้ยนเป็นที่เป็นทาง แต่ว่าอีแม่บ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะจ้า เพราะว่าอีแม่ต้องฟ้าวเฮ็ดแล้วก็ฟ้าวไปตัดต่อคลิปวิดีโอแล้วก็ลงไปนอนอยู่กับน้องเนาะจ้า หลังจากที่ทำส่วนข้างบนแล้วแล้วเราก็มาทำส่วนข้างล่างของโซฟาเนาะจ้า เก็บของเล่นน้องใส่กล่องแล้วก็มาเก็บทำความสะอาดกระดาษที่น้องฉีกแล้วก็มาเรียงตุ๊กตาไว้ให้น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจะถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้าว่าน้องซักอันใดเป็นอันดับแรก อันดับสอง นี่นะจ๊ะ แม่จัดการ เก็บเรียบร้อยเป็นระเบียบเรียบร้อย เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามื้ออื่นเช้าน้องแปะสะสิมาสะแบบใด <laughs> ตื่นขึ้นมาอันดับแรกนางก็จะไปหาตุ๊กตาของนางก่อนเลย แม่คิดว่านะ เพราะว่าขึ้นมาแล้วขึ้นมาข้างบน นางก็สิแล่นใส่ตุ๊กตานางก่อน แล้วก็นางก็สิมาแปะสะตรงมุมของเล่นของนาง เดี๋ยวว่าคอยดูกันจ้าพรุ่งนี้เช้า